หมอต่อเปิดใจกลางวงสื่อ ยันทองแท้ยังเป็นทองแท้ไม่กลัวถูกเข้าใจผิด ปมดราม่าธุรกิจความงาม Dermatige Aesthetics กับเมพรีมายา พร้อมใช้กฎหมายพิสูจน์ความจริง หมอต่อและยาย่าเขมณัฏฐ์ออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ หลังจากตกเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับกรณีข้อพิพาททางธุรกิจของแบรนด์ความงาม Dermatige Aesthetics ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง หลังจากมีการอ้างว่าเมพรีมายาถูกอดีตหุ้นส่วนฮุบกิจการไป รวมถึงมีการปล่อยข้อมูลและแชทส่วนตัวออกมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคม โดยในวันนี้หมอต่อและยาย่าพร้อมทีมทนายความ ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน เพื่ออธิบายข้อเท็จจริงทั้งหมดและยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเอง หมอต่อกล่าวในช่วงเริ่มต้นของการแถลงข่าวว่า ต้องขอโทษที่ไม่สามารถเข้าร่วมรายการในครั้งก่อนหน้าได้ เนื่องจากติดภารกิจทางการแพทย์ แต่เมื่อเห็นว่าข่าวลือและความเข้าใจผิด เริ่มขยายวงกว้าง จึงตัดสินใจออกมาแถลงเพื่อให้ทุกอย่างกระจ่าง พร้อมยืนยันว่าตนไม่มีเจตนาทำร้ายใคร